When the task is over, so just for fun.
สวัสดีครับ ผมเชฟตูนครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Chef Backpack ครับ รายการที่จะพาคุณไปเที่ยวแบบ hip ๆเพื่อหาวัตถุดิบมาทำอาหารในเมนูใหม่ๆหลากหลายสไตล์ครับ
It's our time.
วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ชายแดนนะครับ จุดรอยต่อระหว่างกรุงเทพนะครับและปริมณฑลนะครับ ซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลเลยครับ ที่นี่ครับคลองมหาสวัสดิ์ครับ
And now it's
ครับสำหรับการเดินทางนะครับมาที่นี่นะครับมาได้ถึง 3 วิธีด้วยกันเลยครับ ก็คือมารถยนต์ส่วนตัวครับ อันดับแรกเลยครับ 2 นั่งรถไฟครับ 3 ก็ มาทางเรือครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับจะสนุกแค่ไหนนะครับ ต้องตามผมมาเลยครับ
คลองมหาสวัสดิ์เป็นคลองที่เชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเริ่มต้นที่คลองบางกอกน้อย ตรงวัดชัยพฤกษ์มาลา เขตตลิ่งชัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร ไปสิ้นสุดที่แม่น้ำท่าจีน ตรงตำบลงิ้วลาย อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของคลองแห่งนี้ เป็นคลองที่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้โปรดเกล้าให้ดำเนินการขุดขึ้น ในปีพุทธศักราช 2400 ถึงปีพุทธศักราช 2403 เพื่อใช้เป็นเส้นทางพระราชดำเนินไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ คลองมหาสวัสดิ์ เป็นคลองที่ขุดขึ้น เพื่อย่นระยะการเดินทางไปนมัสการพระปฐมเจดีย์จนถึงปัจจุบันนี้มีอายุ100 กว่าปีแล้ว คลองมหาสวัสดิ์จึงเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีความยาว 27 กิโลเมตร แต่ยังคงมีสภาพธรรมชาติที่งดงาม น้ำในคลองยังมีความใสสะอาด พอที่ชาวสวนจะใช้น้ำไปราดรดพืชสวนต่างๆ สองฝั่งคลองจึงเต็มไปด้วยสวนผลไม้ สวนกล้วยไม้ อีกทั้งนาบัว ที่ผลิดอกชูช่อน่าชม
Through the alleyways to cool off in the shadows, then into the street. Follow.
ครับจากจุดตรงนี้นะครับที่ผมได้ลงเรือนะครับ ตรงวัดสุวรรณารามนะครับ ที่เป็นจุดลงเรือของทุกๆคนนะครับที่มาเที่ยวนะครับ ก็ล่องเรือมาเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงเลียบคลองตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาเจอตรงนี้ครับนาบัวครับ เป็นจุดท่องเที่ยวแรกนะครับ ที่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูครับ ด้านหลังของผมนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นนาบัวนะครับ มีพื้นที่ประมาณ 20 ไร่นะครับ โดยบัวส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นบัวฉัตรบุตรนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ตุ๊กครับเจ้าของของนาบัวลุงแจ่มครับในนาของพี่นะครับมีบัวกี่ชนิดครับ
สองชนิด
ครับ
ที่กำลังกำอยู่เนี่ยฉัตรบุตร
ฉัตรบุตร
ฉัตรบุตรนี่จะสีขาว
สีขาว
แล้วลองสีแดงฉัตรมรกต
ฉัตรมรกต
ราคาถ้าลองบัวสีแดงอ่ะถ้าลองหน้าหนาวเขาจะราคาดีกับบัวสีขาวนี่
อืมทำไมอะครับพี่
เพราะเขาส่งนอกได้ดีฝ่าไงคะ
อ๋อครับส่วนใหญ่ที่เขามัดขายก็จะมี10ดอกใช่ไหมครับ
10 ดอกอ่ะ
10ดอกอ๋อถ้าเกิดเล็กๆมากๆก็จะเป็น19 ดอก
19 ดอก เขาเรียกบัวกลุ่มไงคะ
อ๋อ เป็นบัวกลุ่มแล้วอย่างนี้ไซส์ที่พี่มัดอยู่นี้คือเป็นไซส์ไหนอะครับเนี่ย
บัวรองนี่ทำรังหยิบเนี่ยเป็นบัวเล็ก
เรากำหนดไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่า ในนาเนี่ยมันจะออกมาไซส์ไหนไซส์ไหน
ไม่ได้หรอกค่ะเพราะเราจะดูก้านเอาละค่ะก้านแล้วก็สีดอกอ่ะ
อ๋อ
ถ้ากองก้านเล็กเราก็ต้องเก็บมาเลยเอาไว้อีกเวรไม่ได้จะเป็นบัวกำอย่างเงี้ยมันก็ราคามันตกค่ะ
อืม อ๋อครับ
เราก็ต้องเก็บมา
ได้ความรู้มาเยอะเลยนะครับสำหรับนาบัวนะครับแต่สำหรับจุดที่2นะครับที่ผมจะพาไปนะครับเป็นที่ไหนนะครับตามมาเลยครับ นี่ก็คือ แหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่2นะครับของคลองมหาสวัสดิ์นะครับก็คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะครับมหาสวัสดิ์ครับ
ท็อปของเราเป็นโอท็อป5ดาวนะคะ เป็นโอท็อปที่แตกต่างจากท้องตลาดที่เจาะตลาดเรื่องทางเลือกสุขภาพนะคะ ตัวนี้จะเป็นโอท็อปที่แปรรูปมาจากข้าวกล้อง ซึ่งข้าวตังค่ะข้าวกล้องเป็นข้าวที่ทานยากนะคะ
ข้าวกล้อง ใช่ครับ
เด็กๆ ลูกเด็กเล็กแดงก็ไม่มีใครชอบทานกัน
ที่นี่มีอะไรอีกครับนอกจากข้าวตังอะครับ
อันนี้ของเราที่ได้4ดาวก็จะมีไข่เค็มเสริมไอโอดีน แล้วก็
ไข่เค็มเสริมไอโอดีน
ผลไม้แปรรูปต่างๆ ตามฤดูกาล
ด้านหน้าของผมนี้นะครับตรงนี้นะครับก็คือ Greenhouse นะครับเป็นโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่เขาไว้ใช้ตากข้าวตังนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับก็ พอข้าวตังตากเสร็จแล้วนะครับมันก็ห้องก็จะว่างนะครับเขาก็เลยมาตากเป็นกล้วยตากนะครับแล้วก็มะม่วงกวนแทนนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ด้านในนะครับจะสัมผัสได้เลยถึงความร้อนนะครับแบบตากแดดจริงๆเลยครับแบบ นี่ครับนี่ก็คือมะม่วงกวนนะครับที่เขาตากไว้นะครับ หันมาทางนี้ครับเป็นข้าวครับ นี่ครับ นี่คิดว่าเป็นข้าวหอมนิลนะครับ อันนี้สำหรับตากไว้เพื่อสำหรับการมาทำข้าวตังแน่ๆเลยครับอันนี้ นี่ก็คือ ส่วนนี้นะครับก็เป็นกล้วยครับ โอ้โห นี่คือคงทำกล้วยตากเหมือนเดิมนะครับงั้นออกไปเลยดีกว่าครับไม่ไหวแล้วครับร้อนมาก
เนื่องในโอกาสที่นิตยสาร Food Stylist ก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 อย่างมั่นคง และประกาศความเป็นฟู้ดมีเดียอย่างเต็มตัว จึงได้รับเกียรติจากผู้สนับสนุนในวงการอาหาร เข้ากล่าวอวยพรและให้กำลังใจทีมงาน ให้นิตยสาร Food Stylist เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ และผลิตนิตยสารที่ดี เน้นดีไซน์สวย โดยมีผู้ให้การสนับสนุนให้นิตยสาร Food Stylist อยู่คู่วงการอาหารตลอดไป
บอกได้เลยว่าโดยเฉพาะถ้าเห็นแล้วเนี่ยหน้าปกเนี่ยผมมาเห็นก็ชอบนะฮะและเนื้อหาด้านในเนี่ยได้อ่านมาเยอะแล้วนะครับมาถึง 3 ปีแล้วเนี่ยก็คงจะถือว่าเป็นนิตยสารที่ได้รับความนิยมไม่งั้นคุณไม่มาถึง 3 ปีขนาดนี้นะครับอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าอยากอ่านหนังสือ หน้าปกสวยๆเนื้อหาดีๆข้างใน Food Stylist ครับ
ก็ ขึ้นปีที่ 3 แล้วนะคะ ก็ขอให้พัฒนาคุณภาพให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเหมือนที่ทำมาทุกปีค่ะ แล้วก็ขอให้มีผู้อ่านติดตามเยอะๆค่ะ
ต้องขอแสดงความชื่นชมกับนิตยสาร Food Stylist นะครับที่ย่างเข้าสู่ปีที่ 3 แล้ว ถ้าถือว่าเป็นนิตยสารที่ทำขึ้นมาแล้วอยู่ได้ครบ 3 ปี ผมถือว่าเป็นนิตยสารที่มีคุณภาพมาก ๆ เลย เป็นนิตยสารที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เราฉีกแนวตรงที่ว่าเราพูดถึงเรื่องอาหาร เราพูดถึงการตกแต่ง การทำอาหารให้น่ากิน การทำอาหารให้เกิดความมีคุณค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะบอกว่า Food Stylist นั้นอยู่ได้แน่นอน ไม่ใช่ 3 ปีครับ อยู่ได้เป็น 10 10 เป็นร้อยๆปีครับ
ก็เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ ที่ถือว่าเป็นเล่มที่สวยมากเล่มหนึ่งในเมืองไทยต้องพูดว่าอย่างนั้นนะคะ ถือว่าเป็นหนังสือที่น่าอ่าน แล้วก็มี ข้อมูลที่เป็นความรู้สำหรับคนในวงการอาหารนะคะ มีหนังสือดีๆอย่างนี้ก็อยากให้ขายดีๆขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นว่าครบ 3 ปีแล้วค่ะขายให้ดีขายให้ดีๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ และให้มีคนอ่านเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ให้นิตยสารเล่มนี้ค่ะ เป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้อ่านนะคะ ซึ่งโดยปกติก็เห็นวันนี้เป็นครั้งแรก แต่ก็รู้สึกสะดุดตานะคะ เพราะอาจจะว่าไม่ทราบว่าที่ต่างจังหวัดมีขายหรือไม่ เพราะปกติจะซื้อหนังสือเกี่ยวกับอาหารทุกเล่มที่มีค่ะชอบมาก